โอ้ย ซ้ายมือ ขนมจีนน้ำกะปิ ร้านภูสิน โอ้ย แต่ละ ให้ทายว่าเรามากินอะไร
ก็เห็นบ่าวนั้นเรา
ใช่ไหม ข้าวปุ้นเรณูตอนบีบนะ เพิ่นไม่บีบนะ เพิ่นไม่สั่งเพิ่มถึงจะบีบ ก็ตายก็ตาย อุปกรณ์
สำเนียงกับบอเบิร์ด
ไว้อันนี้คือพริก อันนี้คืออะไรนะ ผงชูรสด้วย อันนี้พริกป่น อันนี้น้ำตาล ลุย วิธีการกินนะคะ เราต้องปรุง อันนี้มีน้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้า ฮะ เอาน้ำนี่มากับปลาร้ากะปิอยู่ตรงไหน อ๋อกะปิอยู่ตรงนี้ ต้องไปเอาตรงนู้นเลยเวลาเราจะกินถ้าอย่างนั้น ไม่ใช่เหมือนกันไหม
หาเหมือนไม่เป็นได้เอ็นงานอยู่โทรศัพท์โทรหาว่าจะต้องยำมาเลย
ผักลวก ผักลวก มีผักสด ที่ไม่ค่อยได้กินนะ เนี่ยจะได้กินนี่แหละ เหมือนที่บ้าน อะไรมายายอะไรนะ ตายชีวิต
ถ้าพี่ไม่ถนัดปลาร้าพี่ก็ใส่น้ำปลา อย่าไปใส่เยอะได้ ดอกไม้นั้นสวยจังสีม่วง
เรียกอะไรนะ พวงคราม พวงคราม ได้ละ
เออปากก้าไปเอาปลาเด้อันนั้นมากินบ่
<laughs> ลุย นะต้องใส่อะไรต่อ
อร่อยไหม
ต้องปรุงอีกต้องปรุงให้รสจัดกว่านี้อีก
รสจัดจัด
นะ
อันนี้นะมาเลยนี่นะ
เอาปรุงใหม่ปรุงใหม่
โอ้มากโลกอันนี้มันจะเป็น
เข้ากันกับผักมาก นี่เอาใหม่ มันต้องแบบนี้ เรณูนคร นี่โอ้โหแต่แซ่บขนาดเลยบ้านนี้
โอ้แตกแล้ว
เออ ไปกินตรงจุดปล่อยตัวนะกะไอ้จนที่เข่าเขาเบิดอ่ะมันติบเลยน้องลินพี่กับน้องน้อยน่ะ
หมูหันอีกต่างหากอ่ะ
เออได้ไปกินหมูหัน
กล้าหมูหันมาแบบว่า ว่าเขาลำเป็นสดเลย ไปเพื่อเขาว่าป่าเขาคนจะไปกินจะบัตรเบอร์เป็นยังไงคะ ว่าเรื่องของว่า
อืม อืม
แซ่บ
อืม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวหัว
ค่อยจะพาเจ้ามาถ่ายคลิปแต่ถ้าเขามาซื้อเนี่ยเขาจะบีบซดนะเจ้าเราไปถ่ายเอาค่ะนะ
อืม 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 อืม
อยู่บ้านเรายายแหวเจ้าบ่มากแม่นบ่
อืม
เส้นมันเล็ก
อืม อ๋อต้องบีบใส่น้ำร้อน แป้งเนียนเนียนเนาะ
โอ้นี้มันปูน้อยนะ ได้เอาลงต่ำๆ เด้อ
ไม้ตลาดปิด ไม่ได้พาย ไม่ค่อยได้กินนะ